กำลังย่างอันหมูยออยู่ ลูกชายบ่กินนำ ลูกชายไปกินข้างใน บ่อยากเข้ากล้อง มันส้มตำไหม แซ่บแซ่บ เอาอันนี้ สิเอาอัน เมื่อวานก็กิน โอ้ย ตาย เอาบักสะตอหว่านลงไหม เห็นไหม ใส่เลยนี่ เห็นไหม สะตอใส่ส้มตำเลย อุ้ย หัวเสียบ เห็นไหม เอา หมูยอข่อยคือกลิ้งคุกลุกคุกลุกไปจังซั่น แซ่บแซ่บ เมื่อคืนนี่ก็ตำกินอยู่ผู้เดียว กินไปกินทาหมูยอ ตื่นขึ้นมาก็อัน เจ็บท้องเข้าห้องน้ำ มันนี่กินเผ็ด แซ่บ แซ่บแฮง สะตอ ผักอันเนี้ย นับมื้อแฮงอ้วน กินหยังก็แซ่บ เนื้อหมูยอไปเบิ่ง พาไปเบิ่งหมูยอ เริ่มใกล้สุกละ เริ่มพองแล้ว ใกล้สุก เป็นตาแซ่บ หมูยอไหม นั่น พริกอีกบาดนี่ก็สุกแล้วเห็นไหม นะ หมูยอ มากินแล้ว ถาดเนี่ยกินค่อย นั่งตากแดดหลายบ่ได้ ฮ้อนแฮง นั่งแบบว่าครึ่งแดดครึ่งฮ่มแม้ ตากแดดคักหลายก็บ่ไหว ฮ้อนแฮง มื้อนี้ฮ้อนแดดฮ้อนคักอีหลี เดี๋ยวอันรอหมูยอ หมูยอใกล้สิสุกแล้ว เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ มะเขือหน่อย กินหยังก็แซ่บ ก็จังว่าอ้วนขึ้น อ้วนขึ้น เห็นบ่เนี่ย แขนเริ่มออกแล้ว สิได้เริ่มออกกำลังกายอะ บ่ไหว ช่วงนี้ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวคัก อ้วน กินจากไขมัน เสียงแตกโปโปอยู่สุกแล้ว เห็นหมูยอไหม หน้าตาหมูยอข่อยก็จะประมาณนี้ หมูปิ้งส้มตำ มันจะแซ่บ ได้เวลาบัดนี้ตั้งใจกินแล้วหมูยอก็แซ่บ มามาบัดนี้ ลืมเอิ้นมากินข้าวนำกัน โอ้ยแซ่บอีหลี เอ้ยสิบ่ได้กินจักเทื่อลูกหน้าลูกหลังอยู่ มาเด้อบัดนี้มาเด้อบัดนี้ หมูยอย่าง หอม หมูยอนี่ย่างหอม หอม มันก็จะเป็นแบบว่าวันเสาร์ที่แซ่บนัวของดิฉันนะคะ หมูย่าง มีแต่แนวอ้วนๆ ขออนุญาตใส่มือ แซ่บนัว พูดถึงว่า กินข้าวปุ้นเนาะ เห็นเงาอยู่ใต้ ข้างหลัง จอบเบิ่งแม่ พูดถึงว่ากินข้าวปุ้น กินจังใดก็บ่แซ่บส่ำใส่มือหมู่เจ้าว่าบ่อีหลีขออนุญาตใส่มือเด้อ กินผู้เดียวดอก กินแบบบ้านๆเฮาเนาะ ตำถาดใส่ถาดใหญ่ๆ ยำย่อมวง อยู่นำบ้านเฮา ใส่ต้นไอ้ อยู่ใต้ต้นบักม่วงใต้ต้นนั่นบักยมนำบ้านเฮานั่งอยู่ตะแคน่ะแหม ตำบักหุ่งใส่ถาดมานั่งล้อมวงกินนำกันน่ะแหมในบ้านเฮาแหมคือแซ่บแท้ มันแบบนี้แหละเนาะกินอันด้วยอรรถรส ไปได้ผักคันจองมา ของโปรดข่อยบ่ได้กินโดนเนาะ เฮ็ดจังไดจังสิกินเบิด กะเพราหลายหลาย หนูเอาหมูปิ้งอีกไหมลูก ต้นเน่าอ้วนๆ หมูยอปิ้งนะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ ปาดมันหมู ใส่มือก็แสบมือเนาะบ่มีแนวพอดี เอามือหยิบบักพริกมาหั่นแผดไอ้แสบนะ บ่ไหวใส่มือบ่ไหว แสบมือ ตายสิบ่ได้ไปล้างมือบ่ว่านี่แสบฮึดๆขึ้นมา ไปล้างมือมาแล้วหันใส่มือ แสบมือฮึดๆขึ้นมาแหมอัน บ่มีบาดแผลได้เป็นหยังคือแสบ บักพริก บักจังได๋ มันเจ้าของอ้วนๆ กูสิมาล่อให้หมู่เจ้าหิว หมูยอย่าง แซ่บๆ เพราะปกติอัน เฮ็ดกินมาซื้อมาสิมักเอาไปลวกกันไหมเอาไปต้มแล้วก็ยำ สิบ่ค่อยได้ย่างแล้วพอเอามาย่างนี่แซ่บหอม ถ้ากินหมูยอยังหลังๆเนี่ยสิ พยายามแบบว่าเฮ็ดให้มันสุกเพราะว่าเคยแพ้หมูยอตอนไปเที่ยวเชียงใหม่ไปคนเดียว ไปขับ ATV อยู่อันเชียงใหม่ไปแพ้ หมูยอนั่งขึ้นมาโอ้ยปวดท้องว่าซั่นไข้ตัวมันเซา บ่ได้ไปโรงพยาบาล ปวดท้องบิดมะ ก็สิบ่มันแพ้ดอกอาจสิบอกว่า เขาเฮ็ดบ่สะอาดบ่หยังสิอาจลวกสุกแน่บ่สุกแน่นะก็เลยอัน นี่เนาะก็เลยปวดท้องก็เลยท้องเสียกันค่ะ อีปูน้อย เฮ็ดหลายๆ กินได้ซ้ำนี่ล่ะ ข้าวปุ้นมันอิ่มแล้วน่ะ แต่ว่าแซ่บๆ มื้อนี้ก็สิค่อยๆ ทยอยกินไป มื้อนี้เดี๋ยวจั่งใดก็สิขอปิดคลิปเพียงนี้ ย่านมื้อเจ้าอยากนำข่อย แฮ่งกินแฮ่งแซ่บแฮ่งนัวไปน่ะ อันนี้มะระขี้นกขมขม ข่อยซื้อมาข่อยเอาไว้ถ้ากินกับน้ำพริกกะปิ เพราะว่าซื้อน้ำพริกกะปิมานำ